สวัสดีครับวันนี้วันที่สอง เดือนไหนครับพี่
เดือนเจ็ด
เดือนที่สองเดือน
เดือนเจ็ด
เดือนเจ็ดนะครับ ปีหกศูนย์นะครับลูกค้ามาติดกับขโมย ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด สองพันสิบเจ็ด เนาะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทที่รีโมทให้ดูกดสายฟ้าสองครั้งนึงครับ ติดเลยถ้ากดดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อก ถ้ากดล็อกปิดเสียงนะครับกดล็อกสองครั้ง ใครโดนรถนะครับ ไม่รบกวนชาวบ้านเนาะ โดนรถไม่ร้องจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีสมมุติกุญแจผีนะครับแทงเข้าไป บิด ร้องนะครับ นี่มันดังละก็สั่งดับได้เนาะ โอเคครับสมมุติลืมล็อกรถนะครับ มีคนมาขโมยรถ เราเห็นพอดีนะครับกดคลายล็อกครับ รถดับเลย ก็ขโมยราคา พันสามร้อย นะครับร้านมีสามสาขามีห้วยขวางสมุทรปราการแล้วก็เชียงใหม่นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ